สวัสดีครับเชฟต้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่า Exhaust Price Action ประจำวันพุธที่ 21 พฤษภาคม พศ 2568 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาผลตอบแทนและประเมินความเสี่ยงในสินค้าก่อนการตัดสินใจลงทุน แนวโน้มกราฟในที่นี้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนให้ลงทุน เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟและทำตามคอนเซปต์ 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม 2 หาต้านรับปรับ Fibo 3 หา Fibo X Tech เป้ายืด เริ่มจากกราฟ Gold Spot นะครับ ข้อ 1 ลาก trend line ได้แนวโน้มนะครับ trend line ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับที่เราลากไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 24.1 นะครับยังใช้ได้ทั้ง 3 เส้นนะครับ เส้นหนุน เส้นแบ่ง เส้นกด กราฟก็เป็น up trend นะครับ กราฟหลุด trend line ไปนิดนึง อันนี้คือ false break นะครับ กลับขึ้นมาได้นะครับ การหลุด trend line ที่เรียกว่า false break เนี่ยมันเบรกพลาดนะครับ จะมีการขึ้นที่จะแรงนะครับ ดูจากตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ขึ้นไปก็จะขึ้นแรงเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีแนวโน้มนะครับ ว่าจะขึ้นไปอย่างแรงนะครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ก็ยังใช้ได้ปกติครับ เป็นแนวต้านแนวรับ Fibonacci retracement แล้วก็แนวต้านแนวรับธรรมชาติที่เราหาไปแล้วตั้งแต่ EP ที่ 24.1 เช่นกันนะครับ ยังใช้ได้ครับ ข้อ 3 หา Fibo X Check เป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนอื่นก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนครับ ล่าสุดปิดเป็น bullish แท่งนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ ก็จะหาเป้ายืดขยายขึ้นครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไง ก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุด ได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ จุด low อยู่ตรงนี้นะครับ bullish reversal ปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish harami เขียวอุ้มแดงนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาพักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ เกิดเป็น bullish harami ครับ ลาก Fibo extension จาก low ไป high มาที่จุดพักตัว ได้เป้ายืดขยายขึ้นเป้าแรก 3,266 เจอแล้วนะครับ กราฟตอนนี้อยู่ที่ 3,290 ก็มีแนวโน้มจะวิ่งไปเป้าที่ 2 ครับ 3,357 ครับ แล้วก็ถ้าไปได้ต่อก็จะไป 3,500 ครับ ต่อไปเราก็จะหาเป้ายืดขยายลงไว้เลยนะครับ เป้ายืดขยายลงหายังไง ก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุด ได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement นะครับ high อยู่ตรงนี้นะครับ bearish pin bar ครับ ปรับตัวลงมาไปเกิดเป็น bullish reversal แล้วก็ขึ้นไปเป็น bearish harami พักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าลงจบหรือยังนะครับ ก็จะลาก Fibo extension จาก high ลงมา low แล้วก็ไปที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายลงนะครับ จะเห็นว่ากราฟก็ปรับตัวลงมาจนถึงเป้าที่ 2 นะครับ 3,140 แล้วก็เกิดเป็น pin bar bullish harami ตัวนี้นะครับ กลับตัวขึ้นไปนะครับ เป็นกึ่งๆ pin bar ด้วยครับ ก็อาจจะจบแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมาถึง 100% แล้วครับ สำหรับกราฟ Gold Spot รายวันวันนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นครับ โดยให้เราใช้เส้น trend line 3 เส้น แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ และเป้ายืดขยายขึ้นหรือลงประกอบกันในการดูกราฟครับ ต่อไปเป็นทองคำแท่ง 96.50% นะครับ เปิดกราฟขึ้นมาครับ เริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับ ที่เราลากไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 24.1 นะครับ ยังใช้ได้ทั้ง 3 เส้นนะครับ เส้นหนุน เส้นแบ่ง เส้นกด ตอนนี้กราฟก็ปรับตัวขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้นหนุนได้นะครับ ก็ยังเป็น uptrend อยู่ครับ อันนี้เบรกหลอกนะครับ false break ถ้าเกิดว่าปรับตัวขึ้นเนี่ยจะขึ้นได้แรงนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ กราฟก็ยังเป็น uptrend ครับ ขาขึ้นครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับฟิโบแนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวต้านแนวรับ Fibonacci retracement แล้วก็แนวต้านแนวรับธรรมชาตินะครับ เราหาไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 24.1 นะครับ ยังใช้ได้ครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยาย ก่อนอื่นก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนครับ ล่าสุดปิดเป็น bullish แท่งนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ เราก็จะหาเป้ายืดขยายขึ้นกันครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไง หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุดได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement ครับ low อยู่ตรงนี้ครับ bullish engulfing เขียวกลืนแดงปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish reversal แล้วก็ปรับตัวลงมาเป็น bullish reversal bullish reversal นี่ก็คือราคาเปิดของแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ จะอยู่ต่ำกว่าราคาปิดของแท่งแดงก่อนหน้าครับ มันจะเหลื่อมๆกันนะครับ สังเกตนะครับ reversal อันนี้ด้วยครับ bearish reversal มันก็จะเหลื่อมๆกันครับ ก็เรียก Fibo extension จาก low ไป high แล้วก็ไปที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายขึ้น เราก็เอาตัวเลขในวงเล็บไปคำนวณนะครับ เป้าแรกที่ 61.80% นะครับ 107635 นี่นะครับ 107 702.67 เอาไปคูณ 0.4729 นะครับ เป้าแรกก็จะได้ 50,930 ครับ เป้าที่ 2 ก็เอาตัวเลขในวงเล็บนี้นะครับ ไปคูณ 0.4729 ได้เท่ากับ 51,940 ครับ ตอนนี้กราฟก็ผ่านแนวต้านสำคัญเป้ายืดขยายที่ 61.8% ก็คือ 50,930 แล้วนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะวิ่งขึ้นไปต่อ ถ้ายืนได้นะครับ ก็จะวิ่งไปต่อที่ 100% นะครับ คือเป้าที่ 2 ก็คือ 51,940 ครับ ตรงนี้ครับ ก็จะมีแนวต้าน Fibonacci retracement ด้วยนะครับ แล้วก็แนวต้านแนวรับธรรมชาติตรงนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาเป้ายืดขยายลงไปเลยนะครับ เป้ายืดขยายลงหายังไง ก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุดได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement high อยู่ตรงนี้ครับ bearish pin bar ปรับตัวลงมาเป็น bullish engulfing เหี่ยวขึ้นแดงแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish reversal ครับ แล้วก็พักตัวอยู่ตรงนี้ครับ ลงมาก็ไม่รู้ลงจบหรือยังครับ ลาก Fibo extension จาก high ลงไป low แล้วก็มาที่จุดพักตัว แล้วก็เอาตัวเลขในวงเล็บไปคำนวณครับ เป้าแรก 20 ที่ 61.80% นะครับ 106,139.83 คูณ 0.4729 ได้เท่ากับ 50,190 นะครับ แล้วก็เป้าที่ 2 ที่ 100% นะครับ ก็คูณตาคูณมาให้แล้วนะครับ เท่ากับ 48,470 แล้วก็เป้าสุดท้าย 45,680 ครับ ตรงนี้กราฟลงมาหยุดที่แนวที่ประมาณ 78.60% นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ กลับไปยืนเหนือ trend line ได้ครับ ยังไม่รู้ว่าลงจบหรือยังนะครับ สำหรับกราฟทองคำแท่ง 96.50% รายวัน วันนี้นะครับก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นครับ โดยให้เราใช้เส้น trend line 3 เส้น แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ และเป้ายืดขยายขึ้นหรือลงประกอบกันในการดูกราฟครับ ต่อไปเป็นค่าเงินบาทนะครับ เปิดกราฟค่าเงินบาทขึ้นมาครับ เริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line ก็ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับ ที่เราลากไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 24.1 นะครับ กราฟก็เป็น sideway down นะครับ เคลื่อนที่ในกรอบลงนะครับ เคลื่อนที่ลงมาเรื่อยๆครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวต้านแนวรับ Fibonacci Retracement แล้วก็แนวต้านแนวรับธรรมชาตินะครับ ที่เราหาไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 24.1 เช่นกันครับ ยังใช้ได้ครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนหนึ่งก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนครับ ล่าสุดปิดเป็น bearish นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงต่อครับ เราก็จะหาเป้ายืดขยายลงครับ เป้ายืดขยายลงหายังไง ก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุดได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement ครับ ใช้ high นี้นะครับ bearish engulfing ครับ ปรับตัวลงมาเป็น bullish engulfing แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish pin bar นะครับ พักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับตัวลงมาไม่รู้ลงจบหรือยังนะครับ มีการ rebound ขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะครับ ลาก Fibo extension จาก high ลงไป low ลงไปที่จุดพักตัวครับ กราฟก็ลงมาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่า 61.80% นะครับ ที่ 32.57 นะครับ เป้าที่ 2 31.83 แล้วก็เป้าที่ 3 30.64 ครับ อันนี้ก็บันทึกเอาไว้ให้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่ากราฟมันลงมาชนที่ระดับฟิโบนัชชีที่ 61.80% นะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไป ตรงนี้ก็อาจจะลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะหาเป้ายืดขยายขึ้นไปเลยนะครับเผื่อในระหว่างวันกราฟมีการปรับตัวขึ้นจากข่าวนะครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไงก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุดได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ low อยู่ตรงนี้ครับ bullish engulfing ปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish pin bar แล้วก็ทุบลงมาเกิดเป็น bullish harami แดงอุ้มเขียวครับ ลาก Fibo extension จาก low ไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัว ได้เป้ายืดขยายขึ้น ครับเป้าแรกก็ที่ 61.80% ก็คือ 33.00 เป้าที่ 2 ก็ที่ 100% ก็คือ 32.27 แล้วก็เป้าที่ 3 161.80% ก็คือ 33.71 นะครับ กราฟก็ปรับตัวขึ้นมาได้ไปไม่ถึง 33.71 นะครับ ติด แนว Fibonacci retracement นะครับที่ 78.60% ครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาครับ สำหรับกราฟค่าเงินบาทรายวันวันนี้ครับ ก็มีแนวโน้ม sideway down นะครับ ปรับตัวลงครับ โดยให้เราใช้เส้น trend line 3 เส้น แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ และเป้ายืดขยายขึ้นหรือลงประกอบกันในการดูกราฟครับ ต่อไปเป็นค่าเงินเยนนะครับ เปิดกราฟค่าเงินเยนรายวันขึ้นมาเริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line ยังเป็น trend line ชุดเดิมนะครับ ที่เราลากไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 24.1 ครับ ยังใช้ได้ทั้ง 3 เส้นครับ กราฟก็เป็น downtrend นะครับ เป็นขาลงครับ ตรงนี้ false break ขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะครับ หลุดเส้น trend line กด แต่ว่ากลับลงไปใหม่ครับ ถ้าเกิดแบบนี้นี่จะลงแรงนะครับ ดูสังเกตนี่นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันลงแล้วก็มันลง มันจะลงแรงนะครับ มันเขาเรียกว่า false break นะครับ ก็คือเบรกหลอกนะครับ เนี่ยครับ มีแนวโน้มที่จะลงแรงนะครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เป็นแนวต้านแนวรับ Fibonacci retracement แล้วก็แนวต้านแนวรับธรรมชาติที่เราหาไว้แล้วตั้งแต่ EP ที่ 24.1 ครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เป้ายืดเราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนหนึ่งก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนครับ ล่าสุดปิดเป็น bearish นะครับ bearish ก็มีแนวโน้มปรับตัวลง ครับ เราก็จะหาเป้ายืดขยายลง เป้ายืดขยายลงหายังไง ก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุดได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ low โทษครับ high เป้ายืดขยายลงหาจากสัญญาณกลับตัวของจาก high low แล้วก็ retracement นะครับ high ให้ใช้ high นี้นะครับ bearish engulfing ครับ ปรับตัวลงมาเป็น bullish reversal ครับ แล้วก็มาพักตัวอยู่ตรงนี้เป็น bearish pin bar นะครับ แล้วก็ทุบลงมาเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าจบหรือยังนะครับ ลาก Fibo extension จาก high ลงไป low แล้วก็มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืด ขยายลงนะครับ เป้าแรก 22.97 เป้าที่ 2 22.63 แล้วก็เป้าที่ 3 22.08 นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่ากราฟมันหลุด พอมันลงมานะครับ มันหลุด 100% ลงมา แล้วก็มา rebound อยู่ตรงนี้นะครับ กลับตัวขึ้นไปก็ไม่ผ่านนะครับ แนวที่ 78.60% นะครับ 22.82 ตรงนี้นะครับ มีแนวโน้มที่จะลงมาที่ 100% อาจจะหลุดลงมาจนถึง 22.08 ก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ ต่อไปเราก็จะหาเป้ายืดขยายขึ้นไปเลยนะครับ เผื่อในระหว่างวันกราฟมีการปรับตัวขึ้นจากข่าวนะครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไงก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุด ได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ จุด low อย่างนี้นะครับ bullish harami ปรับตัวขึ้นเป็น bearish pin bar แล้วก็ทุบลงมาเป็น bullish reversal นะครับ พักตัวอยู่ตรงนี้ปรับตัวขึ้นไปครับ ถ้าอาจจะขึ้นไปต่อนะครับ เรียก Fibo extension จาก low ไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัว ได้เป้ายืดขยายขึ้น เป้าแรก 22.41 นะครับ เป้าที่ 2 22.48 เป้าที่ 3 22.59 นะครับ เป้าที่ 3 261.8% 22.77 เห็นไหมครับว่ากราฟมันปรับตัวขึ้นมาจนถึงที่ 261.80% ทีนี้มันจะกลับมาที่ 161.8% แล้วก็จะกลับมาที่อาจจะกลับมาที่ 100% นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ 22.48 นะครับ แล้วก็สัญญาณรายวันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ อาจจะลงมาถึง 100% ตรงนี้ครับ รวมกับการที่มันเป็นเบรกหลอก false break ด้วยนะครับ ก็น่าจะลงลึกอยู่นะครับ แนวโน้มลงลึกนะครับสำหรับกราฟค่าเงินเยนรายวันวันนี้ครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงครับ โดยให้เราใช้เส้น trend line 3 เส้นแนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ และเป้ายืดขยายขึ้นหรือลงประกอบกันในการดูกราฟครับ คลิปนี้ทำขึ้นด้วยความตั้งใจที่อยากจะแบ่งปันความรู้กราฟให้กับทุกคน ดังนั้นถ้าเพื่อนๆชอบและอยากสนับสนุนในสิ่งที่เราทำนี้ โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ